นะ
มาหาแย่งกินอยู่
ฟัง เอา กับมีคนแต่คนบางสูงเนาะข่อยก็ลงตามทนตัว <laughs> ก็บอกเอาเมียเอาเมียบอกข่อยก็จัดให้ตัว เอา
นี่ตาเนี่ย
อ่ะหกห้าสาม
สามเอี่ยวตามเอี่ยวยี่สิบใบ
นอกระบบประตู
รอบรอบตัว
เดี๋ยวลมพัดออก
สามยี่สิบใบ ต่ำ เต็งหกดิ ขาด
เต็งหกนะ ที่เหลือก็อยู่หกสูงห้าสูง
ตัวเลย ตัวตัวนี้บ่
เออประกาศหกห้านี่เนี่ยประกาศหกห้า
อืม
นี่สองอันนี่ ห้าสูงหกสูง
อืม
เปิด
ถือเจ๊แล้วมันมีหาตัวหนึ่งว่ะ
ก็เสียแต่หาห้าห้าหก น่ะ
หกสี่เอียว
หกสี่เอี่ยว
เก้าหกหาเอาโอ้เจได้กินเลยหาสูงหกสูงบ่ถือเด้อหกหาสามบ่ถือเด้อ
เต็ง เต็งหกเท่าไหร่
เต็งหกสองหมื่น
กินบ่เด้อ
อ่าเถอะ
เย้
เสียหายกันเนาะที่นี่
ดีนะเจ้ามือหลอดว่ามันตรงมีทางสูงว่ะ
แต่เสียหกก็ดีเลย
<laughs> ดีแล้วแหละให้ได้กินน้ำแน่ เอาตั้มไปกักเลยก็ได้กินแล้วนะ
โอ้เต็งหกสองหมื่น อืมได้
มา ฟัง เย่มักตำแล้วเว้ยตาย
ตั้ง อืม ผ้าแดง
นี่ยังเจ๊น่ะ
บ้างไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อให้มื้อนี้แหละ
เต็งสี่
ต่ำ
ตัวเต็งต่ำบอกผิดเลย สี่ต่ำ ไอ้สี่สูง
ขั้นเท่าไหร่ขั้นละหมื่นบ่เจ๊
ค่าน้ำมัน
อ่ะชม
สี่เอาพอสักเทินเลย เออเจ๊ เห็นแต่ห้ากับสี่ก่อน
จีจีเยา
อืม
นั่น
สองสามสี่
เอาสี่ต่ำสี่
กิน
สี่ตามสิบใบ
มันมี
กิน
มันมีสี่สูงตัวนี้
กิน กิน
บ่เดี๋ยว
สามสี่ห้าเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ยี่ยี่ยี่สิบไปวะ เจ๊ถือตำสี่
หนึ่งสอง
ตามสี่
เท่าไหร่ก็
สาม
สิบใบ
สิบไป
สี่ห้าหก
เอาไปเลย
แล้วก็เต็งต่ำสิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อืม
หนึ่งหมื่น
เจ้าสอมอีกหมื่นหนึ่งอะทั้งหมดสี่หมื่นมันต้องได้หาหมื่นจน
สิบสี่หมื่น
ห้าหมื่นเต็งต่ำได้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาตำสี่เอาไปครบ
หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวเราถึงตำหมื่นหนึ่งเนาะนี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เดี๋ยวสามสี่หาออกสองสามสี่
ฟัง
ขายสี่กัน บ่สี่ต่ำกับสี่สูงแล้วอ๋อ
หมื่นหนึ่งเจ๊
สามต่ำ ไปหาสูง เปิด
ชม
ห้าสูง
สิบเอ็ด
ห้าห้าเอี่ยวกินเบิด
สิบเอ็ดไฮโล
ขออนุญาตเต็มถุงเด้อเจเด้อ ขออนุญาตปอกจ้า
เออ
ขออนุญาตกิน
หาสูงมาสัก
โอเค เมื่อใด
ห้าสิบเอ็ดตัวนี้
ใส่ถุงก็ได้ใจเย็น
โอ้โห
โอ้
ฟัง
ห้าห้าเอี่ยวคือ
อืม
หมุนใหม่หมุนใหม่จังสิ อืม เต็งยังน้อบัดนี้
อืม
เออ อ่ะหกต่ำอันนี้
อยากถือบ่เจ๊
ห่วยไผสิบ่อยากได้เงิน
สิบอก
จะบ่อยากได้ติเงิน
ข้อยก็สิบอกเจ้า ลงบ่
บ่ มาตัวข่อย
<laughs>
ฉันไม่ชอบคนมันชุกซัก
บ่ได้ตั๋ว
เอา
จะซักนำ
เว้าอีหลี
เอาวะ
อ่ะ
หกสูงเต็งหก
เอาแต่แต่นี่แหละ
ไป
หกสามอย่าง
ทั้งหมด อยู่หกสูงตัวเดียว
เต็งต่ำไปก่อนจักหมื่น
หกสูง มีเอียวตัวหนึ่งเจ๊ ถูกแน่นอนเจ้า เจ้าถูกแล้วเจ้าเต็งเอียวนี่ได้เงิน ตาเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าสิเหมาอยู่
เต็งต่ำนี่
เต็งเอียวมันมาสองดอก
อืมเชื่อแต่หรอกค่ะ
หกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหกเนาะ
อ่า
อ่ะเปิด ทั้งหมดอยู่หกสูงเต็งหกเนาะ เอียวเอียวเอียวเลย
หกสามเหี่ยวไม่แน่นอนนั่น
หกสูงเต็งหก
เห็นไหม
มีเอียว
คุณค่าเท่ากันหมด
อืม
เต็งหก
สองต่อสามกัน บ่รอดตาเจ้ามือเจ้ามือบ่รอดตา
หกสูงเต็งหก อันนี้หกสามเอียว
มาถึงหกสามเดียวบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ยี่ยี่ยี่สิบใบโอเคหูแล้ว เจ้
เจ้า
สี่
บ่ได้หรอก
ถือยี่สิบใบ
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
บ่
เออ
ยี่สิบสองหมื่น
เสียเจ้าหกหมื่นขอได้มาสี่หมื่นขอเสียสอง
ซ่อม
หนึ่ง
หมื่น
ซ่อมสองหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด
คอยสอมสองหมื่นนะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นแปดนับรวมกันเลยเป็นหกสูงมาเลย
อืม เป็นหกสูงมาได้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นแปดเอ้ย
ก็แม่นนะ
แม่นบ่เจ็ดหมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นแปด
มันเกือบแสนมาตาย แปดหมื่นแปด
แปดหมื่นแปด แปดหมื่นแปด เดี๋ยวให้เศษมันซะก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แปดสอง
อ่ะไป
อืม
เหลือ
แสน
แปดบวกแปดเป็นสิบหกแสนหกหนึ่งสองสามสี่
แสนหก
เหลือแสนหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แสนหก ยาสิเต็มถุงมาที่นี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อนุญาต
อ่า
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เจ้าจะ
ขออนุญาตเป็นไหม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เออ
สิบเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เจ้าจะ เจ้าจะสิว่าเต็มถุงหมด
เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ เออก็เปลี่ยนกันได้หั่นแหละห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
เออ
ได้ผู้เดียวอะไรสิบ่มีเงินแทงอีกอ่ะ
บ่มีเงินแทงเนาะ
หกสองสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
ที่หมดนะ โอ้ตาเดียว
ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
ได้ขึ้นมา อืม
เอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสนไป อีกแปดหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดสิบเก้า ยี่สิบเอาสองสองหมื่น
อืมโอเคครบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ เอ็ดสามสองสามสี่สาม
แสนแปดดิ
ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
แสนหก
สี่เก้าห้าสิบ
อีกมื้อนึง
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบไป
อืมครบนี่
ฟัง
อืม
พยายามแห้งอะไรบาทนี่ เอาไปจบจะแจกเลย ก็ใครเห็นยังเดือดถึงต่ำ
ก็เลยเปิดฝาอันเนี้ย
พายัง พายัง
ว่าหาสามกับหาสี่
เจ้ามีฝาอย่างเนี้ยสินะ
บ้าก็จะชุกเขามาอย่างนั้น
เป็นห้อง
โอ้
บ้านข้างๆ
รถ เสียงรถ
สี่สี่เอ้าแทงไปสี่ๆบ่แทงหลายดอก พอละ มึงน่ะคิดบ่ออก
เอาแต่สี่เอียว สี่เอียวก็เต็งต่ำ เต็งต่ำมาเต็งห้าแล้ว สี่เอียวสี่เอียว กันกันเลย ห้าฟังหก เปิดสาร
เปิดดู
ห้า หกสี่
จ้า
หกสี่เอียว
ถือสี่เอียวอีก
ขออนุญาตตอกดับบัตร
โอ้ย ถึกสี่เอี่ยว
โอ้ถือสี่เอียว
เสียมาหลายละ
คือใบตัวถือแต่ว่าเต็มแปดอยู่ โอ้ใบถึงตัวถือครับโพด
เต็งต่ำ บ่ถือ
อนุญาต
ต่ำบ่ถือ
ออกแต่ชีวิตอยู่นี่ล่ะเบิดปีเบิดชาติ
กินนะบัตร กินได้ไหม
สองหมื่น สามหมื่นอีกหกพัน ห้าหก สามหมื่นหก
อ่ะ ฟัง
โอ้ยลืมลืมโทรกลับอากัน
ตกอีกสองตากันได้ทุนคืนแล้ว นั่นเจ๊เนาะ มันบ่เจ๊
บ่บ่บ่มันบ่มันดอก เสียเงินเลย
เสียงไม่ได้เนี่ย
ไผเสีย
แจกแล้ว
บ่ได้สิเสื่องบ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดเท่าไรก็เงินตัวเองเนาะ
ยามเล่นกันก็มีแต่ถามว่าหมานบ่มีบ่มีไผได้เนาะจักผู้ใดได้บัดนี้
เจ้ามือนั่นแหละ
<laughs> สรุปแล้ว ถามผู้ใดก็มีบ่บ่มีไผได้ <laughs>
กัก
เมาไหม
ถึงตั้มบ่ อ้าวเป็นสี่หมื่นพอดี เอาให้เจ้ามือกินนั่น เอาไปให้หาดอกเมาเลย
ติดตามเลย เอาเมาไป
สี่ห้าหก
เสี่ยวหก
ตัวยาวสี่ห้าหกว่ะหรือหรือสี่สูงห้าสูงสูง
อืม ว่าสี่ห้าหก
ตัวยาวสี่ห้าหก
หาเรือกะใส่สี่สูงใส่หาสูงหกสูง
คันเรือก็อยู่ห้าสูงหกสูง
อืม
เอามาผ่าปากเต็งตำเด้อ
เรือบ่อันนี้สิบใบบ่สิบใบ
ก็สิเรือนี่แหละ
เรือเรือหกใบหกหกใบกันใส่หกสูงเลยก็ได้
ตัวนี้
อืม
เรือนี่อยู่หกสูง
อืม
เนี่ยตัวนี้อยู่สี่ห้าหกอย่างละหมื่น
แม่นอืม
ผ่าปากเต็งตำบัดนี้ เบิ่งนะ
ทั้งหมดบ่
อืม
มันก็ได้ตัวนี้สองหมื่น
อืม
ที่เหลืออยู่ตำเอียวบ่
อืม
โอเค
เต็มเต็ม ฮึฮึฮึ
ปลาปากเต็งต่ำ
เกียบเป็นข่อยว่า
อันอันนี้
ว่า
อยู่
สองหมื่น
ที่นี่
เกียบเป็นข่อยว่าอยู่ที่เดิมอะนะ
นี่เต็งต่ำ นี่อยู่เอียวเดียวเนาะ
เกือบจะว่าอยู่ที่เดิมจากหนาวติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบ
ข่อยเต็งเต็งต่ำหมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
ห้าสิบหก
แล้วก็ต่ำสาม
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิบสิบ
ต่ำสามสิบใบต่ำสองสิบใบ
สามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปด
แล้วก็นี่
สามสองหกใบโอเครู้เรื่อง
ยี่สิบเก้าสามสิบ สามหมื่นสอง
อืม
สามหมื่นสองเป็นหกหมื่นสี่อันนี้หกหมื่นสี่หกหมื่นสี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หกหมื่น แสนแสนกับอีกสี่พัน
แสนสอง
แสนสองสี่พัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนสาม
แสนหาละแสนหาสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นติ่งสามหมื่น
แสน เป็นแสน
แสนหกสี่พันหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่พันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก้
แสน แสนหก โอ
เจ็ดแปด
เจ๊ก็เอาคือกันเว้ย
ข้าปากเท่งตาม
เก้าสิบ
เออ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
บาน กินเข้าไป
ข่อยก็ได้มามาหลักแสนกว่า
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
เจ้ามือจะว่าเต็มทงมาเลยเด้
สี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสามสี่สามห้าสามหก
อ่า โอ้เสียเจ๊อีกหลายเติบอยู่เลย
เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบบางหันกัดตกแสนหนึ่งก็เสียหมื่นแสนหกโอ้ขาดทุนหกหมื่นตัวนี้ เอ็ดสี่สองสี่สามสี่
เดี๋ยวเสร็จไปซื้อให้
ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
บายบายไปซื้อ
เจ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
อืม ไปซื้อเลย
เอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ เอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสนบายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไปสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดแปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
โอเคโอ้ได้แสนหก
โอ้
เอาสามสองสามหมื่น
มาคักมาแน่ไทยหนึ่งสองสาม
ยังไม่รวมทุน
เอาสามสองเอาไป โอ้เจ้าเจ๊ได้สองแสนกว่าคุณตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
อิหยังบอกดีๆเนี่ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาติดต่ำไปแล้วก็ต่ำสามสิบไป สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มันหมดมันไม่มีแล้วไปซื้อให้
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไปแล้วก็ต่ำสองอีกสิบไปจบที่นี่โอ้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้าก็นึกว่าจะเสียแต่ข่อยบ่แม่นตัวนี้
เว้ย
บ่เดี๋ยว
โอ
ของข่อยก็บ่หน่อยกันนี่
้
เอาไปหลายเนาะ
ก็ ก็ว่าโอ้
ห้าหกเก้า
ว่าซั่นน่ะโดนว่าซั่นจะมือโดนว่าซั่นนึกว่าแต่สิโดนแต่ข่อยบ่แม่นตัวนี้
หกสี่ห้าหก เอ้ยข่อยก็จังนี่กันนี่
อ่า
เอาสองแสนกว่าแล้วอะไรต่าง
อ่ะ
กินเหลือเฟืออนุญาต
ฟัง
เก็บเงิน
แต่ของข่อยก็เป็นแสนเนี่ย
ขออนุญาตเก็บเงิน ช่วงสิได้ใส่หมองไหนก็ถือ อืม ซ้ำนี่ก็ถือกัน
เต็งสี่ เต็งสี่
โอ้
มีอยู่บ่สี่
อันวะ สี่อ่ะ
อัน
เฮ้ยเอาเอาหนากวาง
อันหกหมื่น
เอาหนากวางอีกวะ
เต็งเนี่ยอันหกหมื่น
กักสี่ต่ำอีกวะ
กากสีต่ำเอาไปกากหกหาเด้อ แล้วก็ไปใส่หกสูงสีต่ำ แค่นั้น
อืม
มาเปิด
หกก็มาก่อนแล้วนั่น
โอ้ยเต็งสี่ไปเลยเดี๋ยววะ
เอา
เอ้ย
ไป
เอ้ยโอ้หนากักได้ปะ
ขึ้น
อืม
ขึ้น ตัวนี้
ของเจ๊ถือยังนี่
สี่ต่ำไปอยู่สี่ต่ำไปอยู่หกสูงบ่
ถึกเต็งหก อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าวเต็งหก
โอ้มันเต็งหกถึกเต็งสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ถือเต็งสามป่ะ
อืม
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่น
อืม
เป็นหกหมื่นเนาะเจ๊เนาะ
อืม
หกหมื่นตัวนั้นอีก
ตอนนี้อีกสามหมื่น
สามหมื่นเป็นเก้าหมื่น
เก้า
โอ้
หนึ่งสอง
หมื่น
คักเลยวะ
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ของใครใจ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 ไปแล้วเจ๊
อืม
แปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เดี๋ยวขอขอไปด้านนอกแป๊บนึง โทรโทรกลับอาย
เอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบไป อ่ะฟัง ติ่งสองเก
โอ้ตัด เขาทาง ก็อยู่เต็งหก
หกสูง อยู่ต่ำสอง
วิวหกสูงคือเก่า
หกสี่ ห้าสอง
โอ้สิลงทางเนี่ย
เอาลงไปเลย
ไปอยู่หกสูงบ่ดิ
เออเอาเอางานได้ได้เล่นเนาะ
อืม
ตัวเนี้ยตัวนี้มาอยู่หกสูงหมดบ่
อืม
ดูอยู่หกสี่คือเก่า
อยู่หกสี่คือเก่า
อ่ะได้เล่นกันได้บัดเปิด
คักบ่บาดนี้
หกบ่สูง
หกบ่สูงก็ได้เต็งหก เจ้าก็บ่ได้หยัง
อืม <laughs> เสียติ่งตัวนี้
<laughs> สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบซ้ำก่อยเสีย
โอ้ย
สองรอบ
อืม
เป็น สองหมื่นสองหมื่นนี่ สองหมื่นนี่กับอีกสี่หมื่นเป็นหกหมื่น
บ่จะเสียรอบเดียวนะก็เต็งสี่ตอนแรก
อ๋อที่แรกจะเต็งยัง
เต็งสี่
จะเต็งสี่นี่เนาะ
อืม
เออแม่นเสียแค่สองหมื่นนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวชนะ เอ้ยมันติ่งต่ำตัวต่ำเอียวข่อยก็สิได้เงินว่าหั่น ข่อยมักทางต่ำ ฟัง
แตกแตกลิ้นขึ้นมาคือ มันสิเป็นสี่ ห้าสี่ ห้าสี่สามสี่ห้าดีกว่าป่ะ ไป
กักสองต่ำ
จากสองตามเอาไปอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมบ่ อ่ะได้เล่น
อ่ะ ห้าสูง เอาไหม
หืม
เอาไหมห้าสูง
อ่ะได้อยู่สองต่ำนี่
อืมอยู่สองตามมาใส่สามสี่ห้า
อืม อ่ะเปิด
ตายดูเจ้า ตายแน่ๆตายแน่ๆหามาเลยนี่ดูดูดูสี่สาม
อ่ะ กัก
กาข่อย
ขึ้นไป
นี่ข่อยขึ้นมา
กักหาสี่
แต่เสียให้ข่อยมาอีกสองหมื่นอืม
ข่อยเสียสองหมื่นข่อยเสียสองหมื่นข่อยเสียสองหมื่น
เสียสองหมื่น
ตัวนี้กิน ตัวนี้กิน สามสี่ห้าเท่าไหร่สามสี่ห้า
ยี่สิบใบ
สองหมื่นเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เป็นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะห้ากักไอ้จ่ายกลางหาสี่ก่อนเนี่ย
อืมค่ากาก โอเค
ไอ้สามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสามสี่ห้าไป
โอเค
สี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะ